นะคะ
นี่ไง
อ๋อ
เห็ดละโงก เห็ดละโงก เราได้อีกแล้ว
เพราะว่ามันหาก็เริ่มออกเนาะ
นะคะ นี่
เห็ดแดง
มันบ่แม่นหยังดอก มันถือกันดีๆ บัดอ้าสิหาไข่ผมบ่
เออ นี่ไง ทุกคนจ๋า นี่ ไข่เห็ดละโงกเด้อค่ะ
นะคะ นั่นน่ะ
นี่
พูนพูนเอาทั้งพูน
นี่ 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 เห็นไหม เห็นบ่คะ เห็นบ่คะนี่ เห็นบ่
แม่ คะ
เออ
พูนพูนพูน เห็นไหม นี่
ป๊าด ไปค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ ไปหาต่อนะคะ ว้าย ทุกคนจ๋า ทุกคน ทุกคนขา นี่ เห็นบ่คะ นี่คือเห็ดละโงกอยู่อันภาคใต้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ จ้ะ เหยียบ เหยียบ ดูด้วย นี่ นี่ นี่ค่ะ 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 เห็นไหมคะ ทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวแม่เอาเอง เอาเก็บอ่ะ เอา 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 ลุก <laughs> เอา เอาดีๆ นะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคน เราได้เห็ดค่ะ วันนี้ เห็ดละโงกแกงแซ่บๆ เบิ่งจักบาทค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหยียบนะลูก เหยียบนะ ดูดีๆ นี่ค่ะ
แม่คะ นี่ไข่ นี่ไข่สองอัน
อย่าเสียงดัง นี่คนหาเห็ดนะคะเนี่ย ตาตีๆ เนี่ยค่ะ
มื้ออื่นมึงบ่ได้กินที่เรา
เอิ้นนะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ให้ป้าเพชรลวกใส่ตู้เย็นไว้
เออ เดี๋ยวหน่อยว่าไปฝากอันนะคะ มันออกละลายหนึ่งให้จ้า
เออ แม่น
เดี๋ยวหน่อยว่าไปฝากเย็นก็ได้ มันอยากเนาะ
ไปหาต่อนะคะทุกคนค่ะ
ไม่ใช่ละมั้งที่คิดมาว่ามาที่
นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่นี่นี่ เห็นบ่คะ เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ อย่าเสียงดัง เดี๋ยวคนมา ไม่ได้กินพอดีเลย นี่ มันแฮงหายากเด้อ ของหมู่นี่
นะคะ มันน้อยออก ไปไหน
ไปไป ไปไป ทุกคน เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นบ่เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่คะ
อื่นหาใหม่อ้ายน่ะบดเป็นจุ่มอยู่น่ะ
อ้าย ว้าย นี่ ทุกคน คือออกคักออกแน่แท้ คือออกคักออกแน่นี่ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่นี่มันกำลังเป็นไงๆขึ้นมา นี่เห็นบ่นี่นี่น้อยๆนี่เห็นไหม มันกำลังเป็นไงๆขึ้นมาเลย ป๊าดทุกคนค่ะ มื้ออื่นนี่เต็มรถแถวนี้นะมื้ออื่นนี่เต็มไม่ยะคักๆเลย ฮ่า เธอเอาถึงไหนแล้วอะ อ่ะ นี่คือคนหาเห็ดนะคะนี่ ชอบมาก เขาชอบหาเห็ดมาก
แม่คะ
โอ้นี่ไงลูก เก็บเอา มื้ออื่น ตื่นแต่เช้าเด้อป้าเพชร นี่ ทุกคนนี่ มันเป็นเห็ดเด้อค่ะนี่เห็นบ่เห็นไหม
โอ้ยอ๋อนี่แม่คะคนนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวแม่เอาเอง มันจะแตก โอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้ม ปาดทุกคนค่ะเพิ่งหาเด้ค่ะ เพิ่งหาเด้ นี่นี่นี่ นี่ นี่ทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย
แม่คะจิ้มเอา
ปาด มื้ออื่นมันก็เฮงสีออกลายเลยเพชร
แซ่บอยู่ได้
นี่
เอาบ่
เอารถ
โอ้ก็สิเอามาไว้แกงมื้ออื่น
นี่คือเห็ดอะไรอะนี่ไง นี่ไง นี่คือเห็ดผึ้งนะจ๊ะทุกคน ไปเรา ไปต่อ
ต้องดอกจุ่ม
นี่ไง นี่ เห็ดละโงกเหลือง นี่ไง นี่ไง เอ้า
ถ้าฉันไม่ได้ตัดยางฉันก็ตื่นแต่ตี 4
เห็ดบ่พ่อใหญ่
เห็ด
แม่นไหมแม่นไหม
แม่น
นี่
เห็ดละโงกขาวมันของไข่น้อย
เอา อืม ไหน
เห็ดละโงกขาว
นี่คือเห็ดละโงกขาว อุ้ยไข่หนึ่งอีหยัง นี่
แม่นบ่
นี่ นี่ นี่
นี่ไปลงยูทูบ
นี่ คุณ เอาเก็บเอาบัด
นี่ดิคอยกิโลบ่เด้อ
อืม เอาลูกอะ น้องบอส ไป นี่ไงทุกคน นี่ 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 เห็นไหมทุกคนจ๋า ทุกคน นี่ไง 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 นี่ไงทุกคน อุ้ย มันเป็นแบบหมู่หนึ่งเลย
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายก่อน
อ๋อ นี่ไงทุกคน เห็นอีกแล้วนะคะทุกคน
กำลังจะออก
เห็นอีกแล้วจ้า เห็นอีกแล้ว ไข่เห็ดละโงกแล้วค่ะนี่
นะคะ
จ้า
นี่นะเจ็บอ่ะ
เออ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เห็นบ่คะทุกคน
เอาโลดเด้อ มื้ออื่นไปเฮ็ด เอาตัวมันขึ้นมาใหม่
จิ้มเอา
คือฝนสิตกแต่เนาะ ฮ้อนเอา
เออ บ่ เฮาว่ามันเอาเห็ดออกนี่กะ นี่เด้ นี่มันน้อยๆ นี่มันกำลังน้อยๆ เนี่ยบ่นี่
โอเค จ้าจ้า
อ่ะ นี่ทุกคนจ๋า เพิ่งหาได้ค่ะนี่ เพิ่งหา หาได้บ่ดนเด้อค่ะ แม่นบ่คะนี่ เห็ดมันกำลังเป็นไข่ มันกำลังออกเด้อค่ะ นี่นะคะ สังเกตเบิ่งมันสิมีต้นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดแดงๆ อีหยังหั้นนะคะ มันมีต้นอันนี้หลายๆ เดี๋ยวมันก็สิออกเห็ดละโงก เห็ดอีหยังหลาย ยามนั่นก็พอสิได้กินเด้อค่ะ เขาจักเขาเอิ้นต้นอีหยังจั่งซี้ บ่รู้ ทุกคนนี่เห็นบ่คะ เห็ดแดงๆ สิ แต่วันนี้เราไม่เอานะ นี่เห็นบ่ มันแข็งอยู่ อ่ะ อันนี้เอาก็ได้อะ ดอกนี่สวยไหม เนี่ย ป่าเนี่ย เลี้ยงพวกข่อยมาตั้งหลายแล้ว ป่านี่ ป่าเห็ดนี่ เห็นบ่ มันสิมีไม้นี่ ต้นไม้ที่เห็ดละโงกมันมักออก เฮาก็ได้ นี่ทุกคน เห็นบ่คะ นี่มันมีฮอดเห็ดปวก เห็นบ่คะทุกคนค่ะ นี่เห็ดปวกเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ นี่เห็นบ่ เห็ดปวก มันมี มันออก
แกงหน่อไม้ก็บ่ได้กินจักเทื่อ มันมีผักขะแยง
เห็ดปวกเอาไว้
เห็ดโคน นี่ไงลูก นี่ไง นี่ไง
เห็ดบดนะคะ
ค่ะ
นี่นะ นี่นะ เห็ดบด
เออ อ๋อ ยุงเยอะไหมนะลูก ยุงกัดลูกไหม เออ ลูกก็ออกเลย นี่ เห็นบ่คะ เห็ดปวก มันออกหลายทุกชนิดเลยค่ะ เห็ด มันออกหลายค่ะ
เอา บางเทื่อก็เห็ด มันปีที่แล้วได้ในอันทางป่าพร้าวนะหมู่หนึ่งก็พอได้แกง
เห็ดปวกนี่บ่
อันนี้สี่ห้าดอกหนึ่ง
เห็ดอะไรอะลูก เอามาดูซิว่าคือเห็ดอะไร
เห็ดอันนั้นได้เห็ดแบบเขาเคยเก็บนะ เห็ด
อ๋อ
โอ้ย บ่ได้ขนาดดอกน้อยๆ ก็จะยังกินโคนมัน
อืม
แกงอื่น
เบิ่งแน่ทุกคน เห็ดอันนี้แหม เห็ดขาวๆ นี่กินได้นะ เป็นเห็ดดินค่ะ
แต่มัน
แต่ว่าวันนี้น่ะ คือเฮาน่ะได้เห็ดละโงกแล้วค่ะ นั่นเห็นบ่ ได้แล้ว ได้บักหลายๆ หนึ่ง เอาใส่ถุง สิเอามัน มันงามแฮง งามหลาย ได้เอา ทุกคน ทุกคนจ๋า เห็นอีกแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ อ่ะ จิ้มเอาแล้วลูก จิ้มเอา นี่ ลูกชายข่อย มักแฮงหาเห็ดนำแม่ บ่ให้พลาดแหละ แต่ละเทื่อนี่ เห็นแม่ติงคิงบ่ได้ดอก ไปหาเห็ดบ้านป้าเพชร อ่ะ ไป ไป
พอแกงแล้วจ้า
พอแกงแล้วจ้า นี่เห็นบ่ เพิ่งมาเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาไว้เก็บมื้ออื่นนำเด้อค่ะ มื้ออื่นนี่แฮงหลายคักขนาดเลยแหละ เพราะว่ามันเพิ่งออกนะคะ เดี๋ยววันนี้เฮากะสิพอเท่านี้ละเด้อค่ะ เฮากะสิกลับแล้วคือกัน ได้พอแกงแล้วจ้า ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ